สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่หลังหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับพอดีมาเห็นหมอลำนะครับ พี่น้องหมอลำเพิ่นกำลังแต่งโตวอยู่อ่าเดี๋ยวเขาไปคุยกับเพิ่นอ่าสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับหมอลำมาตะบ้านไหนเนาะครับเนี่ย
อ๋อมาแต่ร้อยเอ็ดค่ะคนหลังมาทางเอ่อคุณพ่อข้ามจูโจพามาเราอยู่ทางปทุมรัฐล่ะค่ะ
มาตะร้อยเอ็ดบ่ครับ โอ้ครับ หมอลำอำเภอปทุมราชบ่ครับ
ตัวฉันเองก็อยู่เมืองสวงคนละค่ะ
อืม มื้อนี้หมอลำราษีไศลบ่ครับ
ค่ะ
โอ้นี่ตอนนี้กำลังแต่งโตวบ่ครับเนี่ย
ค่ะกำลังแต่งตัวกำลังสิเสริมสวย
บานนี่บานนี่จักหน่อยนี่บ่ครับไปล่ำสิไปล่ำอยู่ตลาดบ่ครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้นั่นแหละครับพี่น้องครับเพิ่น
จังไดกะ
หมอลำเพิ่นสิไปล่ำตลาดเดี๋ยวจังไปเบิ่งเนาะครับเนาะขันล่ำเนาะ
กะ ค่ะขอเป็นกำลังใจให้เด้อ
เดี๋ยว ครับอ่าเดี๋ยวสิอ่าถ่ายคลิปให้เด้อครับเด้อโปรโมทซอยเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งคุณลุงหมอลำทั้งคุณเนาะครับเนาะบานนี้เนาะครับโอเคครับ
โอเคค่ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละครับพี่น้องครับเมื่อสักครู่นี่ สัมภาษณ์ถามสอบถามหมอลำผู้ยิ่งเพิ่นนะครับนี่บานนี้มาถามหมอลำผู้ชายเด้อครับพี่น้องบานนี้ นี่แหละครับหมอลำ พระ พระเวสสันดรตอนชูชกนะครับนี่เด้อครับเบอร์โทรของหมอลำเพิ่นนะครับพี่น้อง อ่าเดี๋ยวมาคุยกับหมอลำคุณพ่อเพิ่นนะครับสำหรับเพิ่นอยู่อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อครับ ตอนนี้กำลังแต่งตัวเลยบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
โอ้สวัสดีครับสามมานำกันสามคนบ่ครับสิไปล่ำเนี่ย โอ้ตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่เนาะ
แม่น
หลังหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศลนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิไปล่ำอยู่ตลาดราษีไศลเพิ่นว่านี่บ่ครับเครื่องเสียงอุปกรณ์เฮาครับ อ่าเดี๋ยวอีกจักหน่อยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมกับสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปเบิ่งเพิ่นล่ำอยู่ตลาดราษีไศลพุ่นล่ะครับพี่น้องครับล่ำเรื่องนี่บ่ครับอันพระเวสสันดรตอนชูชกนี่บ่ครับ
จ้า จ้าจ้าชื่อโจก็มีแต่ตานี่ล่ะไปขอกัน้หาชาล
โอ นี่ ครับตามรูปตามรูปนี่เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
ี แม่นจ้าตะวัน
อืม
ตะวันผู้อันผู้ไปอามิตาตาน่ะมันเฒ่าจ้าก็เลยเอา เอาลูกสาวแท้
โอ้ให้ให้ลูกสาวถ่ายรูปลงตัวนี้ให้ยังสิบ่ครับโอ้งามงามงาม
จ้า
นี่แหละครับหมอลำเพิ่นมานำกันสามคนนะครับตอนนี้กำลังแต่งตัวอยู่เป็นชู้ชกแม่นบ่ครับเนี่ยคุณพ่อเนี่ย
จ้า กำลังแต่งตัวเป็นข้ามชื่อโช
อ้าว ครับ ครับเอาเดี๋ยวจักหน่อยเข้าไปเบิ่งกันนะครับพี่น้องครับ เพิ่นแต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับชูชกเพิ่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมกันเด้อครับพี่น้องจักหน่อยนี่แหละครับไปล่ำอยู่ในตลาดราษีไศลครับนี่ นางเอกหมอลำเขาเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วครับนางเอกอันนี้ชูชกเพิ่นนะครับ
มาหาขออยากขอกินน้ำพ่อแม่พี่น้องว่ามีผักว่ามีหญ้าปูปลามาฝากดอกเด้อมีเสียงเพลงเสียงรำมาฝากตอนพ่อให้ได้มวนใจสนอกเจ้าค่ะ จะขอคำนับจะเป็นปอ มีมา ถ้ามันพังไปนิด ถ้ามันผิดไปหน่อย โปรดอภัยหลานน้อยเถิดคุณนายเจ้า จะกล่าวก่อน
โอ้ยผมเลยว่าละรวยพวกอาที่ที่ใจแต่ว่าที่เป่าไปตามลม น้าหมข้าทาลิ้นทองของสมาพระโครุมทองทองหวยโอ้ยดอกมนกลาง และข้าถาทำบ่สนสินไม่เรื่องท้องกาหรือที่เสสสมผู้เต่าฟังแล้วโอ้โอ้ยยาสุติง ฟังละเม็ดเองติงเริ่มเกี่ยวมากปัญญาเน่าก็จุ่มมาลาได้ก่อคุมคุ้มกัน แล้วก็นาวันจะงาหูบัวตูโมเปตาเปตะวันทางเขาของเอาโน พวกขอสิลำมือขึ้นจนว่าหอดละมือเต้าให้คนเต่า แม่ละจมน้ำละเดนาย โอ้ย โอ้ยนอ โอ้ย สตา อนุญาตบาทคำในเนื้อพ่อข้าแม่ขายผู้ขาพามมาจากอำเภอปทุมราชมาหาขออยากขอกินน้ำมีพออีแม่บ้านผีเมี่ยงนองนี่ละเออให้ท่านหลายก็จะได้กินหลายแม่เอ้ยให้ท่านหน่อยก็จะได้กินหน่อยเออมาหาขออยากขอกินคือเก่าน่ะล่ะผู้ใดเอาภาพมันรวยเนาะเออก็จะมีตั้งแต่หาขอกินอะไรแม่เอ้ย
บ่มีผักบ่มีหญ้าปูปลามาฝากดอกเด้
ทำบุญทำทาน นำภาพนะเถอะเด
อ้
อครับ
บ่มีผักบ่มีหญ้าปูปลามาฝากดอกเด้อ
ภัยแสนอนาถา ที่แม่ย่า
ไปนอนกับน้องวันทอง
นอนก็นอนถ้าเตอพี่ช้างพี่ช้างมาจมยากจมซ่าอีหยังแต่น้อพี่ช้าง
ละพ่อแต่ว่าเท่านั้นละสวมเพลงดอกเบี้ยแพง ผีสุดแดงตาหวานในคอยรับฟังครับอายละให้น้องนอนสาลาวันท้องพี่สิความหอมกินกายกายแก้มแก้มแต่ก็แทงนู ละนา
พอแต่พี่บอกแล้วนางสิเรานอนลง และนางสิปงใจนอนและบ่อนเดียวนอนำอาย และนางเลยบายเอาผ้าผู้สาเอ้ยมาตุ้มโฮม ลมหนาวพัดนี่นะมันจนจน สินอนสน ผ้าห่มนวมเอ้ยละนา ละนา
ครับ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 